ได้เห็นพี่บูลได้เห็นพวกเราทุกคนผ่านวิกฤตมาได้แล้ว 40 ปี แล้วก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราผ่านได้จริงๆถูกไหมแล้วพี่บูลเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าพูดได้เยอะพูดหมดทุกอย่าง พูดโดยไม่ต้องมีสคริปต์เลยเพราะว่าแกทำจริง แกเป็นคนจริงและทำจริง
ความผูกพันกับพี่เบิร์ดกับแกรมมี่เป็นไงฮะมันอยู่ในสายเลือดเลยเนาะ
คือไม่มีพี่ไม่มีอย่างอื่นเลยครับชีวิตพี่มีแกรมมี่พี่บูลแกรมมี่กับบ้านพี่เท่านั้นเองจบ เท่านั้นเองครับไม่มีอย่างอื่นเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ครบรอบ 40 ปี เคยถามเบิร์ตว่าพี่เบิร์ตจะไม่ไปไหม ว่า ในชีวิตไม่มีอะไรสำคัญน้อยไปกว่านี้อีกแล้ว <laughs> วันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิต
ในช่วงระยะเวลาหลายปีเมื่อกี้คุณไพบูลย์เล่าให้ฟังว่าแกรมมี่ก็เจอประสบปัญหาหลายหลายครั้งเหมือนกันช่วงที่แบบเจอปัญหาวิกฤตพี่เบิร์ดเป็นไงฮะความรู้สึกเรา
ใช่จ้ะ ว้าวุ่นเหมือนพี่บูลเลย
เรา
นะครับคือก็เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วย เพียงแต่พูดคำ restart บ่อยๆให้พี่บูลรู้ว่าเรา restart ได้ restart ได้ restart ได้ไม่ใช่เราเจอปัญหาคนเดียวเจอทั้งโลกนี้เราก็เจอแล้วก็เดี๋ยวเราต้องหาทางเจอเพราะเราเป็นคนดีเขาต้องให้ความคิดเราอะนะถ้าไม่ปิดถ้าปิดประตูก็ต้องเปิดหน้าต่างครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จับมือกันแข็งแรงจูงกันเลย
จับกันครับจับกันสมัยนี้ก็จับครับต้องจับปล่อยกันไม่ได้เลยครับ
อนาคตต่อไปสำหรับพี่เบิร์ดครับกับการทำงานในวงการตรงนี้กับแกรมมี่พี่เบิร์ด
พี่คง อยู่อย่างนี้นะครับคือ ช่วยอะไรได้เราก็ช่วยนะครับสำหรับ ประเทศแกรมมี่ของเราเนี่ย เราช่วยอะไรได้เราช่วยแน่นอนแล้วก็น้องๆที่มาเป็น ซิงเกิลใหม่ของเราเป็นนักร้องคนใหม่ของเราเป็นคนที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ที่เบิร์ดมีอะไรช่วยได้ที่เบิร์ดช่วยครับ
นอกจากเป็นศิลปินแล้วพี่เบิร์ดจะคิดมาขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารสัก
ไม่พี่เบิร์ดไม่เป็นผู้บริหารเด็ดขาด
ไม่มีความคิดนี้เลย
พี่เบิร์ดไม่เคยคิดว่าจะเป็นผู้บริหารเลยพี่บูลเนี่ยแทบจะอ้อนวอนสารพัดแล้วนะพี่เบิร์ดไม่เป็น ขออยู่อย่างนี้ครับตรงนี้แล้วก็มีอะไรที่ให้พี่เบิร์ดช่วยบอกพี่เบิร์ดช่วย
GMM Music กำลังจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วพี่เบิร์ดเป็นไง
เราก็มีหุ้นไงแล้วก็ฝาก คือพี่บูลเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเราอาศัยได้เป็นร่มโพร่มไทรได้เลย แทน พี่เต๋อเจอพี่บูลพี่เต๋อดี ตอนนี้คิดถึงพี่เต๋ออยากให้พี่เต๋อรู้ว่าพวกเรามีความสุขกันดีพี่บูลดูแลเราดีมากครับ
แต่ทุกคนกำลังลุ้นมากตอนนี้กับคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดที่กำลังจะได้ชมกันไม่ได้กี่วันนี้แล้วพี่เบิร์ด
พี่เต้นมา6 ชั่วโมงนะไม่มีใครไปสนเพศพี่เลยอ่ะ พี่อ่ะ60 64 65แล้วมันให้พี่เต้นยังเด็กๆครับ แต่พี่ก็ไม่ยอมครับพี่ก็เต้นครับ
เบิร์ด
ตอนนี้ถ้าเป็นแบบ 100% นี่จะยังไงคะ
อ๋อพี่พร้อมครับเล่นพรุ่งนี้ก็ได้วะ แล้ววันนี้ก็ได้เลย เอามา
พี่เบิร์ดค่ะแต่ล่าสุดที่พอเริ่มมีการใบ้ว่าใครจะเป็นฮิเดโกะหลายคนก็แบบตื่นเต้นลุ้นกันมากพี่เบิร์ดยังไงอะ spoil ได้ไหมคะ
spoil ไม่ได้จริงๆว่ะเฮ้ย ต้องไปดูเอง ว่าใครจะมีแนวโน้มเป็นฮิเดโกะ
แต่แต่ละคนก็ต้องขิงกันน่าดูเลยนะคะ
เขาขิงกันน่าดูเลยเฮ้ยตัวจริงเขาขิงกันด้วยนะ
เออ
แสดงว่าเรายุสำเร็จ
หรือว่าฮิเดโกะจะมีหลายคน
หรือจริงๆ
อาจจะมีเยอะกว่า3ก็ได้ เราเปิดเพียง3เท่านั้นเอง
สามคนนี้เลือกมายังไงครับพี่เบิร์ด
อะไรนะครับ
สามคนนี้เลือกมายังไงคะ
3คนนี้เลือกมายังไงนะครับพี่เบิร์ดเนี่ย จริงๆนะพวกเราอ่ะพี่เบิร์ดอยากให้เป็นพี่เล็ก แต่ว่าพี่เล็กก็ไม่ได้พี่เล็กก็ต้องมีของเขาพี่เล็กเป็นคนเลือกครับผม
น่าสนใจนะคะเวลาได้เข้าคู่กันแล้วได้ลองซ้อมกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่เบิร์ด
มันหมดเลย3คนเลยมันหมดเลยครับ ไม่มีใครยอมใครแล้วก็สวยไม่พอไม่มีใครยอมใคร
ก็คือจะมีอิงนะคะน้องอิง น้องอิง
มีอิงมีวีแล้วก็พี่ซานี
สามคนที่ชัวร์แล้วใช่ไหมคะพี่
ไม่พอ
ยังมีอีก
ยังมีอีกครับ มีอีกเพียบครับ
พี่เบิร์ดอยากทำงาน
เฮ้ยไปยืนได้ไหมเนี่ย
ทำงานกับเป็นน้อง
กับเจนใหม่ๆรุ่นนี้นะคะเป็นยังไงบ้างกับน้องๆเจนรุ่นนี้ทำงานด้วยแล้วเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยดีนะ คือเราเนี่ยสมมติว่าเราเจนไหนก็ช่างเถอะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ไม่รู้ตัวเองว่าพี่เจนไหนเลยพี่ทำงานกับทุกคน พี่ ร่วมงานได้กับทุกคนเพราะว่าทุกคน ให้เกียรติกันนะครับแล้วก็เก่งเราเป็นคนที่ชอบคนเก่งเราถามเขาเลยว่า เอาอะไร แล้วเขาต้องการอะไร แล้วเราต้องการอะไรแล้วก็ ติ๊กเปิดปักได้เห็นอ่ะ
อย่างดาราศิลปินหลายๆคนนะคะเขารอคอยอยากจะขึ้นเป็นแขกรับเชิญของพี่เบิร์ดมากจริงๆเรามีความกดดันไหมเพราะแต่ละคนก็พยายามจะเสนอตัวอยากจะให้ตัวเองอยู่ในคอนเสิร์ตให้ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดอยาก นี่คือที่มาของการที่ พี่เบิร์ดไม่ได้เป็นคนเลือก guest เองนะครับเพราะว่าหลายคนต้องการที่จะมา เต้น มาอยู่ในแบบเบิร์ดด้วยนะครับเบิร์ดก็เลยอ่ะทีมงานแล้วกัน เพราะเราไม่มีปัญหาใครอยู่แล้วเราสบายมาก
ไม่มีแบบว่าพี่เบิร์ดแบบเล็งใครแบบว่าเอ้ย request เองอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่ได้ไม่มี <laughs> เบิร์ดเองกลับบ้านเลย
แต่ที่ guest รับเชิญที่เปิดไปอีกคนหนึ่งคือน้องแป๊กนิโชคที่เปิดมาแล้วว่าคุณเจอ
ยังไม่หมด
ยังมีอีก
ยังมีอีกครับยังมีครับ
อยากให้พูดถึงโชว์ของใน part ของตัวบริกับฮิเดโกะหน่อยพี่เบิร์ดมันจะเป็นในรูปแบบไหนแต่ละคน
แหมถ้าถือเบอร์เรา spoil ไปตอนนี้มันก็แย่สิวะรู้ไปเยอะแล้วนะตัวเอง <laughs> จำได้แล้วเว้ย ก็ มันเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเรื่องเป็นอย่างนี้ครับแน่ เป็นอย่างนี้
โชว์แบบเบิร์ดโชว์ครั้งนี้จะล้ำยุคขนาดไหนเพราะทุกครั้งพี่เบิร์ดไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
โอ้โห ถ้าเผื่อล่ำยุคเนี่ยนะล่ำยุคเนี่ยมัน
เขาเป็น multiverse ด้วยโชว์
เยอะมากนะครับคือแบบว่าพี่เจือกับพี่เล็กเนี่ยเขาเป็นขุนพลของการ ของเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับความใหม่ความสดต้องมาที่แบบเบิร์ดก่อน ที่นี่เนี่ยเขาประชุมทุกวันเลย พี่เต้นวันละ6 ชั่วโมงครับพี่เต้นเสร็จปั๊บเนี่ยเขายังประชุมไม่เสร็จเลยครับ เขาประชุมถึงดึกดื่นดึกดื่นเพราะว่าเขาต้องการให้ พี่ตอนนี้พี่อิจฉาคนดูแบบเบิร์ดมากเลยอยากดูบ้างเพราะว่ามันดีมากๆเลยดีมากจริงโดยเฉพาะ เรื่องเทคโนโลยี ตรงไหนใหม่ตรงไหนเด็ด ได้เห็นแน่นอน
คือเราจัดมาไว้อยู่ในอาณาจักร
เองออกถอดก่อน
เราจัดมาอยู่ในแบบว่ามาเถื่อนของเราหมดเลย
ใช่ครับตอนไหนดีอันนี้ไหนดีไหนเด็ดอันไหนมี เลิศสุดอะ มานี่ก่อนเลย
จะเริ่มไปซ้อมเวทีจริงที่ Impact ตอนไหนครับพี่เบิร์ด
ตอนนี้พี่ก็ซ้อมในเวทีที่เหมือนจริงแล้วนะครับคือเราสร้างเวทีจริงเลยแล้วเราไปเช่าสตูแล้วก็เอาเวทียัดเข้าไปในสตูซึ่งใหญ่มาก พี่ไปเดินพี่นึกว่าพี่มิสยูนิเวิร์ส บอกเฮ้ยนี่มันเวทีคอนเสิร์ตหรือวะเนี่ยอ๋อถ้าระเบิดใช่ครับ
รุ่นพี่เบิร์ดได้ถือเป็นมืออาชีพแล้วแต่ว่าเวลาจะขึ้นคอนเสิร์ตทุกครั้งยังมีต้องมีบนมีมูขอให้ช่วยมันราบรื่นอยู่ไหมพี่อยากรู้
อ๋อพี่มาทุกวันนะครับ ทุกวันทุกวัน สาธุขอให้เบิร์ดรอดเถอะ ขอให้แบบว่าเบิร์ดปัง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 มีความสุขกันทำให้คนดูมีความสุขใช่ไหมเราก็มีความสุขอยู่ได้เพราะคนดูครับผม
มีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเป็นพิเศษไหมคะพี่เบิร์ด
พี่ขอหมดเลยครับขอหมดเลย ตรงไหนที่ศักดิ์สิทธิ์อะตรงนั้นมีธงชัย
เบิร์ดสายมูเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับพี่คือถ้าบอกว่ามีคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดเนี่ยพี่เต๋อแม่พี่เบิร์ดทุกคนน่ะที่หลับไปแล้วครับ ไม่ได้ไปไหนกันเลยครับ
มา
พระแต่ละองค์ก็มาอยู่กับพี่เบิร์ดหมดเลยครับไม่ได้ช่วยใครเลยช่วยพี่เบิร์ดคนเดียว ใช่ครับ
ก็ฝากย้ำแฟนๆว่าศิลปินพร้อมแล้วตอนนี้เหลือแต่แฟนๆแล้วพร้อมหรือยังใช่ไหมคะพี่เบิร์ด
เรื่องหนึ่งว่า
แฟนๆละครเหรอครับ เรื่องเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
แฟนๆจะ
เรารู้กันครับ เรารู้กันครับ
แฟนๆนี่คือต้องใส่ส้นสูงหรือว่าผ้าใบดีครับพี่เบิร์ดจะเต้นตั้งแต่เพลงแรกเลยไหม
อ๋อใช่ แฟนๆนะครับเรื่องอย่างนี้ครับส้นสูงเอาเก็บไว้ในกระเป๋า จะกลับแล้วค่อยใส่ แต่ถ้าอยู่กับเบิร์ดใส่รองเท้าผ้าใบครับถ้าอยู่กับแฟนก็ใส่ส้นสูง หรือถ้าไม่มีผ้าใบเราก็ถอดเลยนะครับตั้งแต่เพลงแรกเลย โอ๊ยตื่นเต้น
เต้นเยอะแต่เพลงซึ้งๆก็พี่เบิร์ดก็ไม่ทิ้งนะเพลงช้าเพลงช้าเพราะว่าพี่เบิร์ดเยอะมากเลยคุณอาอยากจะได้ฟัง
ใช่ครับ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 มีเพลงซึ้งมากซึ้งมากแดนมากทุกอย่างมากผมอายุก็มากครับ
ครบรถเลย โอเคขอบคุณครับพี่เบิร์ด
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับที่ดูแลพวกเรา 40 ปี
Welcome to Star Society.